AION ลุยแท็กซี่ EV ทุ่มพันล้าน ปูพรมสถานีชาร์จ 180 แห่ง
บริษัทมายองจำกัดเป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและ supply สินค้าให้กับบริษัทห้างร้านและโรงงานอุตสาหกรรม และเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในโรงงานสำนักงานเครื่องมือช่างอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟโคมไฟ
สวัสดีครับผม 3 นาทีรู้เรื่องโดยผมแก่น จตุพิธ ศุภกิจนะครับ จะคุยเรื่องข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาทีแบบที่เพื่อนคุยกัน ลุกเต็มที่แล้วนะครับสำหรับรถไฟฟ้าจากประเทศจีน คราวนี้มาแบบโหดเลยนะครับ Gold Integrate Mega Dealer นะครับ ร่วมกับ GAC AION ตั้งเป้ายอดขาย 2,500 คัน ร่วมมือกับบริษัทแม่นำเข้า ES ให้คู่ค้าเอาไปทำแท็กซี่ พร้อมลงทุนพันล้านนะครับ เปิดสถานีชาร์จทั่วประเทศ ประเดิมศูนย์ใหญ่ที่ Bravo BKK พระราม 9 ซึ่งเคยเป็นโชว์ DC เดิมนะครับ ตั้งเป้า 5 ปีขยายถึง 180 แห่ง นายหวังหยงเจียประธานกรรมการบริษัท Golden Integrate เปิดเผยว่า EVme นะครับจะได้สิทธิ์ในการขาย AION ES เพื่อให้ลูกค้านำไปทำแท็กซี่เพียงรายเดียว ในขณะดีลเลอร์อื่นๆ จะขยายในรูปแบบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเท่านั้นสำหรับ AION ES นี่ทางมายองเคยนำเสนอไปแล้วนะครับสำหรับรถราคาต่ำล้านน่าใช้ ซึ่ง AION ES เป็นรถซีดานที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังแรงม้าถึง 136 แรงม้าทีเดียวนะครับ แบตเตอรี่นั้น 50 กิโลวัตต์อาวชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ถึง 442 กิโลเมตร ในรูปแบบการขายไปทำแท็กซี่นั้นตั้งราคาไว้ที่ 920,900 บาท มาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ 9 ปีนะครับ อันนี้คือมิติใหม่ของรถไฟฟ้าที่จะทำให้คู่แข่งนั้นอึ้งตะลึงงันทีเดียวนะครับ คือการรับประกันแบตเตอรี่ถึง 9 ปีหรือ 900,000 กิโล